Save ร้านอาหารที่ชอบกับชาบูเพื่อสุขภาพ มิตรปลาจุ่ม โควิดนี้เราต้องรอด ถ้าเราสั่งอาหารนะคะที่ร้านสามารถยืมถ้วยชามหม้อไหกระมังของทางร้านได้ กินเสร็จปุ๊บนะคะ ไม่ต้องล้างนะ เพราะว่าล้างแล้วเดี๋ยวเขาโกรธนะคะทุกคน นี่ อุ๊ยนุ่มกำลังดีอ่ะ นี่จิ้มนะคะ หืมเนื้อปลานุ่มมาก โอ้ยดีอ่ะออนชอบอ่ะ กลับมาอีกครั้งกับมุมที่คุ้นเคยเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นมุมนี้ประจำหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่เนาะว่าเป็นช่วงเอ่อยังไปกินอาหารที่ร้านไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในธีม Save Restaurant Challenge ค่ะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยเข้าสู่ช่วงยุคโควิดเนาะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หลายๆร้านอาหารที่เราชอบก็ปิดตัวลงนะคะ แต่พวกเราเนี่ยหลายคนก็พยายามที่จะสั่งอาหารร้านที่เราชอบเพื่อเหมือนอยากให้เขาแบบอยู่ต่อไปให้ได้ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจเขาด้วยนะคะ วันนี้ออนก็เลยเลือกร้านหนึ่งเป็นร้านที่ออนชอบกินมากนะคะ แล้วออนรู้สึกว่าเหมือนเขาอะส่งเสริมให้ทุกคนอะรักสุขภาพจริงๆ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นเหมือนชาบู เมนูหลักของเขาก็คือปลานั่นเองค่ะร้านนี้นะคะก็มีชื่อว่ามิตรปลาจุ่มนั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีร้านอาหารในดวงใจหรือว่าร้านอาหารที่เราอยากจะ save ให้เขาอยู่รอดต่อไปในยุคโควิดนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูร้านมิตรปลาจุ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ก็สั่งมาเป็นแบบ Delivery นะคะเราจะบอกว่าพอออนได้มาทั้งเซตอาหารแล้วก็อุปกรณ์การกินทุกอย่างคือประทับใจ ไม่คิดว่าเขาจะจัดมาให้เราแบบอลังการงานสร้างขนทุกอย่างมาให้เราขนาดนี้ หลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันว่าอยากกินชาบู แต่ขี้เกียจล้างจาน ร้านค่ะเขามีแคมเปญคือถ้าเราสั่งอาหารนะคะที่ร้านสามารถยืมถ้วยชามหม้อไหกระมังของทางร้านได้ และกินเสร็จปุ๊บนะคะ ไม่ต้องล้างนะ เพราะว่าล้างแล้วเดี๋ยวเขาโกรธนะคะทุกคนก็คือใส่กล่องเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวทางร้านจะมารับกลับแล้วเอาไปล้างที่ร้านนะคะเลิศมาก ตอนนี้นะคะก็คือจัดทุกอย่างพร้อมเหมือนไปกินที่ร้านแล้ว แล้ววันนี้เซตที่เราเลือกนะคะ เราเลือกเซตที่ที่เรียกว่า วงเวียนใหญ่ ชื่อเซตเทปะในเซตเนี้ยก็คือมีทั้งปลานะคะ แล้วก็มีเนื้อสัตว์ต่างๆ ลูกชิ้น มีซีฟู้ดด้วยนะเนี่ยก็คือมีหอยตัวใหญ่มาก แล้วก็ผักนะคะ แล้วก็น้ำซุปให้เลือกสองซุป จะบอกว่าน้ำซุปเยอะมากกะว่าแบบ เอ้ย จะเอาเก็บไว้กินสักอีกสักมือได้ไหม <laughs> ซุปที่ออนเลือกวันนี้นะคะ เป็นซุปตัวเด็ดของทางร้านเลย น้ำซุปเต้าเจี้ยวนะคะ อันนี้ก็คืออร่อย ทุกคนต้องสั่งอะถ้ามากินร้านนี้นะคะ อีกซุปหนึ่งก็คือที่ทางร้านแนะนำนะคะ ก็คือซุปน้ำดำสไตล์ญี่ปุ่น คือไม่พูดถึงน้ำจิ้มไม่ได้ ตัวเด็ดของเขาเลยก็คือนี่เลยนะคะ เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวตามิดนะคะ น้ำจิ้มสุกี้อาเจก แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ที่ออนบอกว่าร้านเขาให้อุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนที่ร้านก็คือเหมือนจริงๆ เพราะว่านอกจากหม้อคือเขาให้เตาไฟฟ้ามาด้วย ออนบอกเลยนะว่าออนอะสั่งเดลิเวอรี่ชาบูมาทุกร้านไม่เคยมีอย่างนี้คือ มีที่ปรับให้เหมือนเราไปกินที่ร้านเลยจริงๆอะแบบปรับขึ้นปรับลงฟังก์ชันต่างๆ คืออะไรอะอันนี้เอาจริงๆนะทุกคน สิ่งแรกที่ออนจะใส่เลยก็คือใส่ผักก่อนเพราะออนเป็นคนชอบให้ผักนุ่มๆ และนี่คือผักที่ทางร้านให้มา อันนี้คือเราไม่ได้ใส่จานเองนะ ร้านให้มาแบบนี้เลยอะดูดีมาก เราจะใส่อันที่แข็งๆก่อนนะคะ แครอท จะให้ดูวุ้นเส้นของทางร้านนะคะ ปกติเราจะเห็นวุ้นเส้นเป็นเส้นเล็กๆ ใสๆใช่ไหมคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นของทางร้าน เหมือนเขาเป็นวุ้นเส้นสดปะเหมือนทำเองอะบอกเลยว่า ดูหนานุ่ม เดี๋ยวเราจะมาใส่วุ้นเส้นตอนที่น้ำเริ่มเดือดเนาะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาดูทางด้านเนื้อสัตว์ของเรากันบ้างค่ะ ก็คือมีตั้งแต่แบบลูกชงลูกชิ้น เดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้นก่อน คนดูหอยใหญ่มาก ออนว่าเซตนี้ใหญ่มากเลยนะ แค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้เขาไม่คิดค่าส่งนะ ถ้าสมมติอยู่ใน สิบ กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม ร้านนี้ตั้งอยู่แถวบางนา ลาซานนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาเม้ามอยถึงร้านนี้กันหน่อยดีกว่า ร้านนี้เนี่ยมิตรปลาจุ่มนะคะ เป็นร้านที่ออนกับที่บ้านนะชอบไป ร้านนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเขาเน้นปลาโดยเฉพาะ มีปลาให้เลือกหลายแบบ เขารู้สึกว่าเนื้อของร้านที่เนี่ยเนื้อนุ่มแล้วก็หอมแล้วก็สดนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำซุปของเราก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มจากปลานะคะ เป็นพระเอกของงานวันนี้เลย ปลาของเรานะคะที่ออนสั่งมาก็คือ request เลยว่าขอเป็นปลากระพงนะคะ เพราะว่าชอบมาก ถ้าใครที่ไปกินที่ร้านอ่ะ คือเขาจะมีนาฬิกาทรายให้มาทุกโต๊ะ เขาบอกว่าวิธีการกินปลาร้านนี้นะคะ ก็คือรอน้ำเดือด วางปลาใส่ในตะแกรง ให้รอเวลานะคะ ถ้านาฬิกาทรายมีก็คือใช้นาฬิกาทราย เพราะมันใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาที แต่ว่าเราไม่มีนาฬิกาทรายเราก็ใช้หัวของเรานับ <laughs> นี่เริ่มนับได้ค่ะ หนึ่ง สอง อ่ะรอให้มันสุกแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าช่วงเวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาทีอ่ะจะเป็นช่วงที่ปลากำลังเนื้อนุ่ม ไม่แข็งไป นี่ เนื้อปลาคือดีมากนะคะ ให้ดู อุ๊ย นุ่มกำลังดีอ่ะ เราต้องลองชิมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว นี่ จิ้มนะคะ อืม เนื้อปลานุ่มมาก คือดี เนื้อดีมากทุกคน เดี๋ยวเราขอลองจิ้มกับอันนี้นะ น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดหอมมาก โอ้ยดีอ่ะ ออนชอบอ่ะ บอกแล้วว่าร้านเนี้ยคือดีจริงทุกคน เดี๋ยวเราลองชิมนี่สิ เกี๊ยวของเรานะคะ เกี๊ยวหมูเด้ง ลูกชิ้นรักบี้นะคะ อ่ะ ผักมาด้วยก็ได้มา พวกเนื้อสัตว์อ่ะ เอาว่าเหมาะกับน้ำจิ้มสุกี้ เดี๋ยวเรามาลองชิม ผู้ชมยังไม่สุก <laughs> ใส่กลับไปก่อนนะ อันนี้คัดนะ <laughs> ไม่ใช่รอให้น้องเขาสุกก่อนนะคะ อย่ารีบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้มสุกี้ละกัน อืม นี่นะคะ อืม คุณน้ำจิ้มสุกี้คือรู้เลยว่าเขาทำเอง รสชาติคือมันมีความหวานนัว อร่อยมาก เราเรียกกินหอยก่อน เพราะเดี๋ยวน้องเขาจะตัวเล็กนะคะ หอยก็ต้องกินกับแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเนาะ อืม ดีดี ร้อนด้วย <laughs> อืมดีมากอ่ะ มันเข้ากันมากเลยอ่ะ ลองนี่
อ่า
หมูสไลด์นะคะ สไลด์ก็คือแบบ ดูดี ก็คือเป็นการกินชาบูที่ happy เวอร์อ่ะ นี่หมูได้แล้วนะคะ
เฮ้ยไวไปเปล่าวะ
ได้แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยมหัศจรรย์นะสุกแน่นอน จิ้มน้ำจิ้มอะไรดีคะ เต้าเจี้ยวไหม เต้าเจี้ยวนะ อืม ดี บอกแล้วว่ามันดีนะคะ เกี๊ยวของเราน่าจะได้นะคะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นี่ มันแดงอะ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่มันก็แดงอย่างนี้ น่าจะเป็นสไตล์มันนะ ลอง อืม หอม อร่อย ตอนนี้นะคะเราก็ลองกับน้ำดำบ้าง เพราะเมื่อกี้เราลองปลากับเต้าเจี้ยวแล้ว อร่อย ถ้ากินปลากับน้ำดำจะเป็นยังไงนะคะ แล้วบางต่อ กลิ่นสมุนไพรแบบดีมาก อืม เฮ้ยหอมมาก กลิ่นได้กลิ่นตะไคร้กลิ่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็มีความเต้าเจี้ยวนะ ลองลองซุปน้ำดำสิ อุ้ยกลิ่นโชยุตีเข้าเลยอ่ะ อืม ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองขึ้นกันนะคะ ว่าปลาจะเป็นยังไง อุ้ยสีดีมากคุณผู้ชม จุ่มลงไป ขอแบบแน่นๆค่ะ อืม ดีมาก เนื้อปลาได้กลิ่นหอมโชยุเบาๆ มันเข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเลยอันเนี้ย
มันต่างกับซุปเต้าเจี้ยวไหม
ต่างเลยค่ะ เพราะว่าถ้าซุปเต้าเจี้ยวมันจะมีกลิ่นแบบมีความสมุนไพรนิดนึง จะมีความไทยๆกว่า แต่ว่าถ้าสมมติกินกับน้ำซุปดำเนี่ย ปลาของเราจะมีความเขาเรียกว่าใสขึ้นมาหน่อย จะมีความ light ขึ้นมาหน่อย แล้วก็รสชาตินะคะ ก็คือจะมีความหอมโชยุเลย มันมีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับร้านทั่วไปนั่นก็คือวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ เหมือนคล้ายๆเส้นเล็กใหญ่นี่นะ จิ้มกับน้ำซุปเต้าเจี้ยวเลย น่าจะไม่นานเนาะ หนึ่งสองสาม นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมวุ้นเส้นกัน อืม อ๋อไม่เหมือนใครจริงหนานุ่ม อร่อยมาก คุณไม่เคยกินวุ้นเส้นที่ไหนเป็นอย่างเนี้ยอ๋อนะชอบแบบนี้นะ คือมันไม่ได้แบบเละๆแล้วก็กัดแล้วก็เละไปเลยแต่อันเนี้ยมันจะมีความหนึบหนึบเหนียวเหนียวนุ่มๆ คือดีมากเลยอะขอลองจิ้มกับ กี้ แล้วก็มีกลิ่นของ ตัวน้ำซุปเต้าเจี้ยวอะยิ่งมีความหอม อืม ดี ก็สำหรับมิตรปลาจุ่มที่กินวันนี้นะคะ บอกเลยว่าดีมากดีเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือเนื้อสัตว์ของเขาว่ามีหลายแบบให้ทุกความต้องการที่เราอยากนะ อย่างเช่นบ้านไหนแบบโอ้ชอบกินแต่ปลาอย่างเดียว ก็สามารถสั่งที่เป็นเซตปลาได้ หรือว่าบ้านไหนครอบครัวใหญ่ชอบกินเนื้อสัตว์เยอะๆนะคะ ก็สามารถ request ได้เลย เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาก็มีเซตให้เลือกหลากหลายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำโปรช่วงนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ก็คือใครขี้เกียจล้างเอง ทางร้านนะคะ บอกเลยไม่ต้องล้างนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอากลับไปล้างให้นะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่อยู่ละแวกใกล้ใกล้ร้านเนาะสิบกิโลเมตรส่งฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวทางเราจะ เอาเบอร์ติดต่อหรือว่าวิธีการติดต่อให้นะคะ ก็สามารถติดต่อมิตรปลาจุ่มได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะออนก็ขอฝากทุกคนเนาะช่วยกันนะคะ ช่วงนี้สำคัญมากๆ ช่วยกันอุดหนุนร้านอาหารที่เรารักร้านอาหารใกล้บ้านนะคะ เอาจริงนะออนน่ะก็อยากแบบลองชิมทุกร้านเลยอะอยากช่วยทุกร้านมากๆนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีร้านอาหารที่อยากช่วยอยาก save อยากให้เขาเปิดรอดไปได้ในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคะ จะได้เพื่อนๆที่อยากลองชิมก็จะได้ไปสั่งกินกันเนาะที่สำคัญยังไงคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ WorkpointTODAY Play ด้วยนะคะออนขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ